เดี๋ยวจะเก็บคลิป
แนวนอนได้ไหมครับแนวนอน
มาทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาต ทดสอบสัญญาณเสียงก่อนก็แล้วกันนะครับว่าสัญญาณเสียงชัดเจนหรือไม่นะครับ พิมพ์บอกทีครับสัญญาณเสียงชัดหรือไม่พิมพ์บอกทีครับ อ่าสัญญาณเสียงชัดไหมครับพิมพ์บอกทีครับสัญญาณเสียงชัดไหมครับ มา ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางปฏิบัติภารกิจนะครับไปช่วย หลวงนะครับนะคือตอนนี้มีชาวบ้านติดอยู่ด้านในอยู่ประมาณ สามพัน คนต้องการที่จะ รับของนะครับและภารกิจเนี่ยค่อนข้างโหดตอนนี้นะครับคือฝนตกแล้วก็เราเนี่ยต้อง บินขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะส่งของให้ชาวบ้านโดยมี วันนี้มีทีมของตชดสามสิบสองนะครับอยู่ด้วย นี่นะครับ เนี่ยต้องให้กำลังใจนักบินนะนักบินเนี่ยเวลาเนี้ยคือโหดนะครับภารกิจฝนตกด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอัปเดตในส่วนภารกิจนะครับนะภารกิจตอนนี้นะครับเราเดินทางไปที่บ้าน แม่ปูนหลวงนะครับบ้านแม่ปูนหลวงนะครับตอนนี้ในส่วนของการเดินทางเนี่ยนะครับ ผม ประสานไปที่ ท่านผู้การจังหวัดเชียงรายนะครับนะผมประสานที่ท่านผู้การจังหวัดเชียงรายแล้วก็ทางท่านผู้การเชียงรายเนี่ยก็ประสานต่อไปที่ ท่านรองผู้การตชดนะครับ ท่านรองผู้การตชดเนี่ยก็ ให้ความเมตตานะครับนะช่วยเหลือในการส่งฮอ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเข้ามาทำภารกิจแบบด่วน ภารกิจแบบด่วนก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ รับเราไม่ได้รับการติดต่อจากด้านในเนี่ยมา เป็นวันแล้วนะครับหลังจากที่ถูกน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่ม ลงมาเนี่ยจนชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็ไม่รู้ว่าอดข้าวอดน้ำหรือไม่ จนตอนนี้นะครับเราก็ต้องไปดูว่าอาหารข้าวปลาเนี่ยเขาได้กินหรือเปล่านะครับถ้าเขาได้กินเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ส่งเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะเขาไม่สามารถที่จะออกมาได้ นะครับ ด้านหลังก็เป็นของนะครับเร่งด่วนที่เอามานะครับเป็นของทางเทศบาลบ้างของทางอำเภอบ้างของชาวบ้านบ้างของทางโรงเรียนแล้วก็ของผมบ้างนะครับมีของมูลที่สว่างด้วยหลายๆคนเนี่ยระดมของเข้ามาช่วยเหลือเวลานี้มันไม่เกี่ยงแล้วครับว่าของใครหรือว่าใคร ภารกิจเนี่ยที่ผมบอกว่าภารกิจเนี่ยมันจะค่อนข้างอันตรายก็เพราะว่า ท่าน ท่านเห็นเมฆที่อยู่บนภูเขาไหมครับ ทุกคนเห็นเมฆที่อยู่บนภูเขาไหมครับ เห็นทุก คนเห็นไหม ทุกคนเห็นเห็นเมฆไหมครับไหนพิมพ์บอกผมหน่อย ยอดเขาแล้วเราจะไม่รู้เลยว่ายอดเขาสูงระดับไหน โอเคตอนนี้นะครับมีสัญญาณแล้วว่า ตอนนี้นะตอนนี้มาแล้วครับคำจากนักบินนะครับให้ให้ข้อมูลแล้วครับให้นักให้ข้อมูลนักบินให้ข้อมูลแล้วครับว่า ต้องยกเลิกภารกิจครับภารกิจอันตรายครับอันตรายอันตรายเกินไปครับอันตรายมาก เนี่ยทุกคนดูครับด้านหน้าแล้วกำลังบินกลับ ยกเลิกครับ นะตอนนี้เราเข้ามาในเมฆแล้วด้วยนะครับ ถอนครับถอนถอนถอนตอนนี้นักบินส่งสัญญาณถอนแล้วครับ ถอนครับ นี่ฮะคือด้านในเนี่ยมันต้องแข่งกับเวลาภารกิจเนี่ยค่อนข้างเป็นภารกิจ แบบชีวิตเลยนะครับเพราะว่าด้านในมีตอนนี้นักบินนะครับบิน ทุกคนทุกคนกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้นะเวลาไลฟ์เนี่ยมันอาจจะค้างอาจจะกระตุกบ้างเพราะเราเดินทางอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ครับยกครับอ่า ยกครับยกครับยกครับ ถ้าสัญญาณกลับมาแล้วนะครับนะ ถ้ากลับถ้าสัญญาณมาแล้วพิมพ์บอกผมทีนะครับ สัญญาณกลับมายังกลับมายัง ทุกคนพิมพ์บอกผมหน่อยครับว่าสัญญาณกลับมาหรือยังกดกดหัวใจรายงานตัวรัวๆกดหัวใจรายงานตัวรัวๆครับก็รัวๆมันมันจะทำให้ผมเห็นเห็นไลฟ์ นะครับหรือว่าไลฟ์มันมีการเคลื่อนเคลื่อนไหวบางทีคอมเมนต์มัน delay ช้ากว่าไลฟ์ครับ นะครับ ด้านหน้าเนี่ยถ้าเราเข้าไปเนี่ยมัน มันคือหุบเขาแห่งความอันตรายเลยนะครับเพราะว่าเมฆเนี่ยลงมาปกคลุม จนเราไม่เห็นทางด้านหน้าเลย นักบินที่บินเนี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเก่งนะครับ เก่งนะเป็นนักบินที่เก่งแบบระดับตำนานเลยนะครับคนนี้ ดูสภาพด้านล่างครับ โอ้โหป่าไม้เป็นเขาหัวโล้นเลยตอนนี้ นะครับส่วนใหญ่เนี่ยบนภูเขาเนี่ยมันจะ โอ้โหออกไปทางพื้นที่การเกษตรนะผมว่า นะครับจะเหลือต้นไม้อยู่ค่อนข้างน้อยเพราะเขาน่าจะถางแล้วก็ทำเป็นพื้นที่ของการเกษตรกันค่อนข้างเยอะ นะครับ
อ๋อโอเค มันมีจุดหนึ่งที่สะพานขาดชาวบ้านรออยู่ถ้าลงได้เดี๋ยวจะลง
โอเค
ของให้ก่อนเลย
รับทราบครับตอนนี้ได้ สัญญาณมานักบินนะครับเห็นหมู่บ้านที่ อยู่ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นหมู่บ้านที่ สะพานขาดเหมือนกันตอนนี้บอกว่าภารกิจตรงนี้เราสามารถที่จะลงได้เอาของลงได้ไม่อยากให้เป็นการบินเสียเที่ยวนะครับนะถ้าลงได้ตอนนี้นักบินกำลังดูลานจอดอยู่ถ้าลงได้จะบินลงตรงนี้เพื่อเอาของลงเลยนะครับนะนักบินทั้งสองคนก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน นะครับจากน้ำป่าเห็นไหมทุกคนเห็นร่องรอยว่า มันลาบเป็นหน้ากองไปเลยนะครับ แล้วทุกคนเห็นไหมสะพานขาดเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่านี้สะพานขาดนะครับ อ่าสะพานขาดทุกคนเห็นไหม สะพานขาดไม่สามารถที่จะเข้ามาได้
ถ้าลงได้ลงเลยไม่มีปัญหา
นะครับสะพานขาดอยู่นะครับ
บ้านเหมือนกัน
ตอนนี้กำลังดูลานที่จะลงฮออยู่ นะครับดูลานที่จะลงฮออยู่ว่าจะลงตรงไหนได้บ้าง นะครับ มีโล่งๆอยู่ตรงนี้อันนึงแต่โอ้โหมัน มันมันชิดเกินไปนะครับนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะมีความอันตรายกับนักบินแล้วก็ คนที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับด้านล่างตรงลานตรงนั้นก็ไม่ได้นะครับเป็นเลน อ่าตอนนี้ตอนนี้นักบินเนี่ยเขากำลังวนลงหาจุดจอดอยู่นะครับ เพื่อที่เราจะลงของมาช่วยโอ้โหภารกิจวันนี้แม่งโคตรอันตรายเลยผมบอกให้เมฆที่อยู่บนบนภูเขาเนี่ย มัน มองไม่เห็นเลยอ่ะทุกคน นะมองไม่เห็นเลย นะครับมองไม่เห็นยอดเขาไปปลายตรงนู้นนะครับถ้าเมื่อกี้เราเข้าไปในดงตรงนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่เข้าแล้วไม่ได้ออก นะ มีสนามโรงเรียนอยู่ตรงนั้นนะครับ มีลานสนามโรงเรียนอยู่ตรงนั้นนะมีลานสนามโรงเรียนอยู่ตรงนั้นนะ แต่มีคนอยู่บนลานครับมีคนอยู่บนลานครับน่าจะใช้ไม่ได้
เด็กๆเต็มไปหมด
มีเด็กๆเต็มเตะบอลเต็มเลย
เตะบอลเลย ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่
<laughs> เราลงนี่เหรอ
จะลงตรงไหนลงได้ลงแจกก่อน
เออ
ลงได้
อันนี้เราเราจะจะโรงเรียนนี้ไหมครับหรือว่า
ถ้าลงตรงไหนได้ตอนนี้ก็จะเอาลงก่อนเลยเป็นผู้ประสบภัยทั้งหมดเมื่อกี้สะพานมันขาดครับ
อ๋อ เห็นนี่เลย
ไม่ได้
ตอนนี้คอมเมนต์ก็จะถามว่าภูเขาหายครับต้นไม้บนภูเขาหายไปไหนหมดนะฮะ นะ ตอนนี้นักบินกำลังวนหาจุดจอดอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยตามภารกิจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ฟังว่าภารกิจเนี่ยที่เราจะไปเราคือเราจะไป บ้านแม่ ปูนหลวงบ้านแม่ปูนหลวงนะครับนะอยู่ที่ เวียงป่าเป้านะครับเวียงป่าเป้าซึ่งมีคนติดอยู่ด้านในเนี่ยประมาณ สามพัน คน อ๋อได้ลานแล้ว ชาวบ้านเนี่ยดูทุกคนดูชาวบ้านเนี่ยดูชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านมายืนรอนี่ อ๋อนี่จุดที่เราไปเมื่อกี้นี่ใช่ไหม อ๋อนี่จุดไอ้ บ้านแม่ปูนล่างใช่ไหมบ้านแม่ปูนล่าง ที่เราไปเมื่อกี้นะครับแม่ปูนล่าง อ่าตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเอาของมาลงแล้วเยอะเลย
เอาของมาใช่ไหมครับ
ผมเอามาลงนะจุดเนี้ยบ้านแม่ปูนล่างผมลงแล้ว ลงค่อนข้างเยอะ
เมื่อกี้ นี่มีคนเอาของมาลงแล้วครับ
ผมผมลงเองผมลงเองลงตรงนี้เยอะเลย
คนงานเอาของมาลงแล้วครับ ลงแล้วครับครับคนงานเอาของมาลงแล้วครับ
ลงแล้วตรงนี้ผมลงแล้วลงเยอะเลยลงเยอะเลย ครับอันนี้คือเมื่อกี้ที่เรามามาช่วย นะครับเมื่อกี้เรามาช่วยจุดนี้
เอาไงบอกว่าคนงานเอาของมาลง ดีแล้วครับที่บอกครับมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อน
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ผมมาลงเองเลยพี่
อ๋อโอเคครับ
อันนี้คือหมู่บ้านที่เราเอาของมาลงเมื่อกี้นะครับ เราเป็นหมู่บ้านที่เราเอาของมาลงเมื่อกี้นะ เมื่อกี้บินจากด้านบนเนี่ยเฮ้ผมว่าคุ้นๆแต่พอเห็นสะพานขาดเนี่ยโอ้ใช่เมื่อกี้ชาวบ้านมาต่ออยู่นะครับ ตอนนี้ภารกิจค่อนข้าง ค่อนข้างอันตรายครับที่เราจะเข้า คนติดอยู่ด้านใน สามพัน คนน่ะทุกคน แม่งแข่งกับเวลา อ่าอยู่กันยังไงนะคนตั้งหลายพันแล้วก็ตอนนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วก็คนด้านนอกเนี่ยติดต่อด้านในไม่ได้ด้วย นะครับ ทุกคนกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้นะเรายังไม่จบภารกิจเพียงเท่านี้นะครับนะกดติดตามไว้ นะทุกคนเห็นด้านในไหม ทุกคนเห็นด้านในตรงนู้นไหมที่มันขาวๆอ่ะ ทุกคนเห็นไหมครับขาวๆด้านในน่ะ นั่นน่ะคือที่ที่เราจะต้องเข้าไป แล้วเรามองไม่เห็นภูเขาทุกคนเห็นเงาภูเขาไหม ทุกคนเห็นเงาภูเขาด้านหลังไหม นั่นน่ะ มันมีภูเขาที่ซ่อนอยู่ในเมฆมันมีภูเขาที่ซ่อนอยู่ใน เมฆที่มันเตี้ยลงมาระดับเนี้ย ถ้าเราบินเข้าไปใกล้ๆแล้วเราวัดใจนะ เรามีโอกาสที่เข้าแล้วเราจะไม่ได้ออกเลย นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะทำภารกิจที่ อ่า มันก็เสี่ยงแหละแต่เราจะไม่ทำแบบให้มันถึงขั้นแบบอันตรายจนจนเราเข้าแล้ววัดใจอ่ะเพราะพรุ่งนี้เรายังทำภารกิจนี้อีกวันนี้คือภารกิจด่วนที่เราทำก่อนนะครับต้องขอบคุณทางท่านผู้การจังหวัดเชียงรายขอบคุณทางท่านผู้การตชด นะครับนะทุกคนช่วยแบบช่วยกันเต็มที่วันนี้คือเอาเครื่องมาเร่งด่วนเพื่อที่จะเอาข้าวไปช่วยคน สามพัน นะแต่เข้าไปได้เพียงแค่รอบเดียวนะครับรอบที่สองเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะว่าติดเมฆฝนที่ อันตรายเรามีโอกาสที่เราจะบินชนเขาอะพูดตรงๆ มีโอกาสที่เราจะบินชนเขาอะแต่เราก็เลยเลือกที่จะไม่เสี่ยงนะครับ นะคือภารกิจเนี่ยที่ผมต้องอ่าประสานทางเฮลิคอปเตอร์เข้ามาเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนครับด้านในเนี่ยถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงนะครับไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะได้เลยไม่สามารถที่จะเข้าได้เลย นะครับ นะ มันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เท่านั้นไม่สามารถจะใช้รถ หรือไม่สามารถจะใช้เรือได้นะครับ นะนักบินก็ต้องเป็นนักบินที่เก่งทั้งสองคน ตอนนี้ภารกิจเราถอนนะครับ เราถอนภารกิจนะครับไม่ไม่สามารถจะไปต่อได้ครับอันตรายมาก นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องฝากบอกอย่างนี้ครับชาวบ้าน ชาวบ้านบ้านแม่ปูนหลวงนะครับทุกคนฟังผมนะ วันพรุ่งนี้นะครับผมประสานฮอเข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับแล้วก็ตอนนี้นะเราก็พยายามที่จะบุกทะลวงเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเหลือท่านอยู่ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับนะก็พยายามที่จะหาทุกทางเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือแต่วันนี้ภารกิจอันตรายจริงๆอาจจะต้องยกเลิกภารกิจภายในวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้เราก็มาลุยกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะทำภารกิจทางน้ำนะครับเดี๋ยวจะไปลุยบุกช่วยนะชาวบ้านตอนกลางคืนนะครับเป็นภารกิจทางน้ำนะประมาณระดับหน้าอกนะครับ โอ้ชื่นชมชื่นชมนักบินครับนะผมชื่นชมนักบินนะครับชื่นชมทีมงานด้วย นี่สุดยอดนะครับสุดยอดนะ นักบินเป็นคนตัดสินใจครับนะวันนี้ผมเชื่อว่าเขาตัดสินใจถูกนะครับเพราะชีวิตเราเนี่ย ต้องช่วยกันอีกหลายวันนะครับ อ่ะ อันนี้คือของ ของที่อยู่ด้านใน นะครับเรามีของที่อยู่ด้านในอยู่ ตัดสินใจถูกตัดสินใจถูก นะตัดสินใจถูกอันนี้มีท่านผู้กำกับนะครับมีอยู่ เวียงป่าเป้าท่านผู้กำกับทางอ่า นะครับของสปทก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยนะ เต็มที่นะครับมีทางท่านปลัดอยู่ด้วย นะครับ ไม่ได้พี่ ฝืน นะ ก็เมื่อกี้เอาท่านผู้กำกับเข้าไปมาแล้วรอบนึง ท่านผู้กำกับไอ้แพลว ให้ท่านผู้กำกับเขาอัปเดตหน่อยเมื่อกี้พี่เข้าไปแล้วรอบนึงด้านในเนี่ยที่เข้าไปด้านในเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ด้านในก็ก็มีผู้ผู้ประสบภัยนะครับ ก็ถูกตัดขาดตอนนี้เนาะรอรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ เมื่อกี้ก็ได้ได้ได้ทางคุณกันช่วยสนับสนุนนะครับเรื่องของข้าวกล่องกับยารักษาโรคนะครับ
ครับ
เป็นจำนวน สามสี่ร้อยชุดได้ครับ
ครับ
นะครับ
ก็ในส่วนของชาวบ้านที่อยู่ด้านในเนี่ยเยอะไหมครับติดเยอะไหม
เยอะครับยังอยู่ยังเยอะครับยังยังยังหลายคนยังอยู่
ยังเยอะ ก็ยังต้องเร่งเอาความช่วยเหลือเข้าไปด้านใน
ใช่ครับ
นะครับนะก็ชื่นชมท่านผู้กำกับนะท่านสุดยอดนะครับใจถึงนะไปลุยตั้งแต่ครั้งแรกเลยแล้วก็ยังมีเนี่ยทีมของตชดขอบคุณทางท่านผู้การตชดด้วยขอบคุณทางท่านผู้การเชียงรายด้วยนะครับนะก็เมื่อกี้ประสานเขาบอกว่ามีฮอยังอยู่ในพื้นที่อยู่ตรงนี้ก็เลยประสานแล้วเขาก็วนกลับมาทำภารกิจนี้กันโหชื่นชมครับชื่นชมมากๆนะต้องตชด สามสองเจ็ดใช่ไหม
สองเจ็ดครับ
จ้าตชดสามสองเจ็ดนี่อ่ะทุกคนให้ดูนี่ อ่าเห็นไหม คนทำงานวันนี้ภารกิจมัน เสี่ยงนะครับนะเราก็ยังต้องลุยวันพรุ่งนี้อีกถ้าทุ่มเต็มที่จนอันตรายก็คงจะไม่ไหวนะเอา กล้องหน้ามา
จะ
ดีนะ ขึ้นมาดิไม่ค่อยเอา
YouTube ยังอยู่พี่เจ
อ่ะโอเคครับ
แต่ว่าเฟซตัด
อ่ะเฟซตัดไปนานแล้วเหรอ
ตัดตั้งแต่หกนาที
เอาจริงเหรอ
แต่ว่า YouTube อยู่ค่ะ
อ๋อเอาทำไมมันเฟซมันตัดเพราะอะไร ไม่รู้นะเฟซมันชอบ
ไม่น่าจะเป็นที่แอปเพราะว่า YouTube ยังอยู่
เน็ตไม่เกี่ยว
อืมเพราะมันตัดแค่เฟซอันเดียว
เหรอ
ไหนดูดิว่าจะทำ
อ่าอ่าทุกคนเอางี้ทุกคนกดติดตามไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราไปลุยกันภารกิจกันต่อนะครับคืนนี้เดี๋ยวเราลุยภารกิจกันต่อกดติดตามไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกันตอนลงน้ำแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะมีฮอมาเพิ่มหนึ่งลำตอนนี้รอทางทอเมื่อกี้ผมประสานทางทอไปรอทางทอ confirm อีกว่าอีกหนึ่งลำจะมาได้ไหมนะครับนะแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเร่งช่วยกันแหละคนติดด้านในหลายพันนะครับอ่ะโอเควันนี้กดติดตามไว้เดี๋ยวเจอกันรอบดึกสวัสดีครับ